อ้าวเราโดนตัดแต้มได้ไงอ่ะ
ห่อศพห่อศพ
จริงนะเอาเอาตามเอาตามหลักความเป็นจริงนะสถานการณ์ขนาดนั้นอ่ะไอ้เหี้ยเราจะห่อกันเองเพื่ออะไรวะแม่งจะจวนจะแพ้อยู่แล้วไอ้เหี้ยจริงปะ
คือคือยังไงนะเบิร์ดเบิร์ดมันมันเป็นอะไรอ่ะ
จะไม่ตายเพียงลำพังใครก็บอกว่าห่อพวกห่อ
ไอ้มันร้องมันร้องมันร้องฟิล์มนี่ไง เพราะว่ามันไม่มีห่อเปไง
มันร้องเคสที่พี่ชุนกับพี่ติ่มไปรับผมใช่ไหมรถตกน้ำแล้วมันไม่มีเปเลยมันก็เลยห่อห่อผมจะมาส่งพาแล้วไอ้อาตีมันมาเจอพอดีใช่ไหม
อ๋อคือเราห่อกันเองเหรอ
ไอ้อาตีมันมาเจอพอดีแล้วมันมาชุบผมใช่ไหมแล้วมันก็โดนผมยิงแล้วก็โดนฆ่าแล้วมันเลยร้อง
อ๋อ
ตัวร้องอะไรตัวเนี้ย
ลอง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 คุย
ไอ้แต่นั้นมันอันนั้นไอ้นี่เองหรือเปล่า
แล้วเรื่องรถบัสอ่ะรถบัสอ่ะ
เออบอกมันเรื่องรถบัสด้วยนะ
เออแล้วเรื่องรถบัสอ่ะ
เรื่องแม่งเล่นรถบัสหลายคนยิงยาวก็ไม่แตก
รถบัสอ่ะ
ไม่เขาจะไม่ได้รอมันเป็นที่เซิร์ฟหรือเปล่า
ไม่มาอาจจะแบบว่าเขาอาจจะไม่ตั้งใจ
ไม่แต่แต่แต่
รู้ตัวไม่ไม่แต่แต่คนที่มันอุ้มไอเวสมันรู้ตัวนะ มันรู้ตัวด้วยนะว่ารถมันบั๊ก
เออไม่เอ๊ะเอ๊ะมึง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 จะให้ใครเป็นคนคุยไอ้โรเบิร์ตโรเบิร์ตค่อยๆคุยนะมึงค่อยคุยใจเย็นนะอย่าไปอารมณ์ร้อนนะเป็นเด็กเดี๋ยวเขาจะมองเราเป็นเด็กน้อย
ได้ครับพี่
คุยก็ได้ บอกมีเรื่องนี้บ้างนู่นนี่บ้างครับ
ไม่แหลมนะไม่แหลมไม่แหลม
ไอไอเรื่องให้เขาพูดก่อนไหมพี่ เราค่อยพูดก็ได้มั้งถ้ามีเรื่องอะว่าเราผิดอะไรหรือเปล่า
ทั้งทั้งสองฝ่ายพร้อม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 แล้วใช่ไหมฮะมามามากันก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกเรียกทีเดียว
มาคุยเลย พี่เบิร์ดจะพูด
ตอดไง
จริงเหรอพี่
หัวหน้าแก๊งอ่ะ
ว่าไงพี่ว่าไง
พี่ต๊อดคุยได้นะพี่
คุยอะไรไม่ไม่รู้
ไอ้คุยได้นะ
คุยเรื่องไหน
พี่สนิทกับพวกเขาด้วยผมกลัวคนอื่นพูด
มันน่าจะ
เออ
ดีสุดพี่
ว่ามันจะมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
มาครับขอเชิญตัวฝ่ายไอตัวแทนทั้งสองฝ่ายเลยครับขึ้นขึ้นกล่าวอะไรสักเล็กน้อยฮะ
มันมากครับแค่นั้นเลย
สุดยอดมากครับ สุดยอดมากครับ
สุดยอดเหมือนกันครับ เก่งมากเก่งมาก
เลยครับ ทุกวินาที
สมสมน้ำสมเนื้อครับ ขอบขอบคุณครับ
ขอบคุณที่เล่นกันแบบเต็มที่มากเลยครับ ไม่มีหนีชนเป็นชน สุดยอดครับ
อันไหนที่บัฟล่วงเกินไปทางฝั่ง เอ็ม ดี ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ครับผม
ขอโทษด้วยครับสนุกมากครับขอโทษนะครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ได้ด่าใคร
สนุกมากครับพี่สนุกมากครับ
เลยนะสรุปไม่ได้ด่าเลยนะ
กูเนี่ยไม่ได้ด่าแต่กูเนี่ยเจอเมมเป็นพิเศษเลย
ครับลุงเขาสนุก อย่าอย่าโกรธอะไรนะลุง
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สนุก สูสีจัดไอ้เหี้ยตอนแรกคิดว่าจะเสมอนะ
ขอบคุณครับ
เฮียทุกหยดซ่าโซดาสิงห์ยิง
ถ้าสมมติถ้าสมมติว่าเสมอเขาจะให้เป็นยังไงวะพี่
เออกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะเสมออะ
เสมอต่อเวลาชั่วโมงหนึ่งไงฝ่ายใหม่
ไฟตรง
ไปตรง
ไม่มีอะไรนะครับ หมดยังครับ
อืมมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคือเห็น
โอ้ย
เห็นเห็น
เฮียมึงทำอะไรอ่ะ
คือ
เหี้ยเป็ดสัตว์มึงหยุดเลยนะ
ฟ้าฟ้าฟ้าจะพูดอะไรฟ้าก็เดี๋ยวก่อน
เอางี้บอกเขาว่า
ฟ้าไม่ต้องพูดก็ได้
ตรงหน้าหน้าสภาไหม
ไม่ต้องพูดหรอก
เจอไหมตรงหน้าสภาหน่อยไหมก่อนจากกัน
อะไรนะครับ ใครพูใครพูดวะฟังเราพูดเหรอเมื่อกี้
ไม่ไม่พูด
มันก็ไม่มีอะไรแล้วก็เงียบไปเลย
ฮัลโหลครับ ก่อนจากไฟหน้าสภาสักยกไหมครับ
ไม่เหลือครับ คนไม่ครบแล้วครับ
คนไม่ครบแล้ว
โอเคครับ
เทปจะรีเลยหกนาที
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับจะไปแล้วครับ
ขอบคุณหน่วยงานด้วยครับ
มากครับขอโทษด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทีมงานซัมเมอร์นะครับ
ครับสู้ๆครับ
เปิด
ไอเจเจฟ้าไอเจฟ้าเอเอ็มดีมันนี่ก่อนเอ็มดีอะแยกมันนี่ก่อน
ขอบคุณขอบคุณ
เฮ้ย
พี่ต๊อด
เอาว่าว่าไงว่าไง
ยังยังไงเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเราไปไปคุยกันต่อเลยบ้างหรือว่าไง
ต้องไปคุยต้องไปคุย
เขาจีบกันอยู่นะ เราไปคุยกันนู่นกันนะ
เอ๊ะวันวันนี้วันนี้กูเล่นไม่ไม่ออกกูกูกูเกรงใจลุงแม็กอะแบบ
ฮัลโหลพี่ผมมาขอ
จะพูดยังไงอะ
ไฟสุดท้ายที่ผมมาบังเอพีให้
เออเล่นเล่นก็คือเล่นพี่สนุกสนุก
เออแบบ อืม
อย่าบอกนะว่าในไฟมึงไม่ได้ทำอะไรเลยอะพี่
ไม่ทำอะไรกูฆ่าแบงค์เยอะมึงไปดูดิเป็นสิบอะ
เราบอกเล่นไม่ออก
รอพี่เกตก็ได้เกตอยู่ไหน
พี่พี่พี่ตอนพี่ตอนพี่อาร์ตบอกมาว่าให้พวกเรารอก่อน
รอคุยกับพี่อาร์ตเหรอ
อาจจะใช่พี่เขามามาพิมพ์ในช่องผมขอให้รอก่อน
ยาเขาจะคุยอะไรเนี่ยเขาไหวไหมเนี่ย
กูว่า อาจจะมีโดนหักแต้มก็เป็นได้
โดนหักเรื่อง
ไม่รู้ต้องรอดู
น้องเจอาร์อยู่ปะ
เขาเขาถามว่าใครเป็นคนห่อเพื่อน
ชิบหายแล้วห่อห่อเพื่อนคืออะไร
ฮัลโหลฟิล์ม
อ่าผมจะอ่าผมจะเล่า
อ่ะอธิบายให้เขาฟังก็ได้มั้ง
อ่ะ
เขาน่าจะเข้าใจมั้งห่อเพื่อนอะ
ผม ผมรถตกน้ำใช่ไหมแล้วผมก็ส่งเกียร์ให้ตีมไอพี่ตีมมันมาคือพี่ชุนใช่ไหมแล้วมันไม่มีไอเนี่ยไอห่อไปแล้วมันห่อผมจะมาที่พาว แล้วไอ้อาตีอะมันมาเจอแล้วมันก็เสือกมาชุบ
ว่าไงแฟรงค์
ท่านพี่
ว่าไงท่านน้อง
มันมันผับที่นี่มันมีให้ล่ำอ่ะท่านพี่ ท่านพี่จะล่ำไหม
เดี๋ยวท่านพี่ขอคุยเดี๋ยวท่านพี่ขอคุยงานก่อนนะเดี๋ยวท่านพี่เฟซหา
ได้ อ่ะเดี๋ยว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 ก่อนท่านพี่ แล้วท่านพี่จะล่ำไหมข้ามีตังค์อยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวพี่ทักเฟซหา
โอ้ได้ได้ท่านพี่
ชีวิตหนึ่งแล้วใช่ไหมแล้วมันก็กดชุบผมสามอีกรอบหนึ่งแล้วผมก็กดให้มัน กดให้พี่ชุนฆ่า
มันมีให้เย็ดป่ะที่เนี้ยกูจะไปเย็ด
หนอก็คือแต่ก็มันมันก็ห่อไงถูกต้องไหมแล้วแล้วมันผิดอะไรตรงไหนไหมล่ะถ้าผิดก็มันก็โดนหักแต้มปะ
มีกฎไหมอะพี่
อู้ถ้าถ้าไอ้ไอ้แต้มนี่รู้สึกว่าถ้าโดนหักครั้งหนึ่งนี่โดนหักเท่าไหร่อ่ะที่มันถ้ามันโดน
ห้าปะห้าหรือเท่าไหร่หนึ่งหรืออะไรพี่ไม่รู้ดิ
น่าจะห้าพี่
โอ้เทียถ้า
ไม่แล้วเรื่องรถบัสอะพี่
ถ้าห้าเขาเขาก็มีรถบัสเหมือนกัน
ใช่ใช่ก็ห้า
ก็ก็เหมือนกัน
ก็เจ้าๆกันนะเนาะ
เราหักหักไป
หักคนละครึ่งอะ
แต่แต่น้องมันบอกว่ามันอะขับรถอยู่เอ้ยมันนั่งอยู่แต่แต่มันรู้ว่าเหมือนเขาบอกเอ้ยเหมือนรถกูบักป้าแล้วแต่ก็ไม่ยอมจอดเลือกที่จะไล่ต่อ
เออแต่นี่จงใจนะพี่
เออ
ต้องหนักกว่า
ไอ้ผมเนี่ยมันอุ้มผมยาวเลยมันบอกมันพูดเองเลยว่าเออรถกูบักว่ะแล้วแม่งก็ยังอุ้มอยู่อ่ะจนเออ
ไม่เป็นไรโดนหักแต้มมันก็ได้นะเพราะสุดท้ายเราผิดจริงๆอ่ะถ้าผิดจริงเราก็โดนหักไปเหมือนกันถ้าฝั่งฝั่งเขาก็ก็ต้องโดนเหมือนกันอ่ะแค่นั้นเองต้องลองถามให้เขาจัดการเพราะเพราะตอนเราคุยกันตอนนี้มันมันก็ทำอะไรไม่ได้
ก็ต้องถามว่ามันไม่เกี่ยวด้วยว่าเราเข้าระบบมันจะได้เตรียมตัวพี่เรื่องนี้เขามา
ถูกปะ
ห่อนี่ห่ออะไรอะห่อห่อ
ไอ้ฟิล์มคือคือมึงห่อห่อไปแล้วก็ไปไปที่นั่นเหรอ
เป
ไม่ใช่อ่าผมผมอยู่เขาผีใช่ไหมตกน้ำเขาผีแล้ว และเหินเหินเขามาที่เหินเขามายังไม่ถึงไปที่พาวเลยแล้วมันมาเจอ
ไม่แล้วแล้วทำไมถึงไม่ไม่ไม่รอให้เพื่อนรอนั่นแล้วไปพาวคนหนึ่งแล้วกลับมาเอาอ่ะ
มันผมว่ามันจังหวะเร่งด้วยป่ะ
หรือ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 น้องมันไม่รู้ว่าว่าว่ามันต้องไอ้นี่ไง
แต่จังหวะเหมือนเหมือนถามในวอลแล้วปะ
สุดท้ายสุดท้ายผมว่ามันมันเป็นวิธีการเล่นเลยพี่
ว่า
แต่แต่จังหวะเล่นถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นผมผมก็ทำแบบแบบน้องมันนะพี่เอาจริง
มันเจตนามันไม่ได้ไม่ได้อันนั้นอ่ะ
ผมผมว่ามันคือเซน
ไม่ได้มีไม่ได้มีเคสลองไม่ได้อะไรเลย
ใช่เซนเกม
เอาเอาง่ายๆคือ
แต่นี่คือห่อเปใช่ป่ะไม่ใช่ห่อศพ
ไม่ใช่ห่อเปห่อ
ถ้าห่อเปไม่มีเปไม่น่ามีปัญหาหรอก
เออผมว่าห่อศพ
อ่ะฟังนะ ก็คือห่อศพอ่ะมันไม่หมดเว้ยมัน unlimit แต่ห่อเปอ่ะมันหมดเว้ย
ห่อเปมันไม่มี
แล้วมันไม่มันมันก็เลยมันเอาเอาจริงๆมันคือวิธีการเล่นนะเอาจริง
ใช่ถ้ามีเปเขาก็คงห่อเปอ่ะ
ๆใช่ถ้าสมมติว่าเปเขาทำ unlimit มาเหมือนไอเนี่ยก็ก็มันก็ห่อเปอยู่แล้ว มันไม่ห่อศพหรอก
ต้องถามว่าฝั่งเขามีอะไรไหมล่ะ ฝั่งเขาถ้าเขาแบบมีปัญหาก็คุยให้มันจบจบไปเลยก็ได้นะ เออฝั่งเคลียร์เคลียร์ให้จบเลยแล้วก็แต้มหรือไงก็เราได้รู้กัน จะได้รู้ว่าเราควรทำยังไงพรุ่งนี้จะควรซ้อมต่อไอ้จะควรแข่งต่อหรืออะไร เราต้องเคลียร์วันนี้ให้มันจบปะ
จักป่ะ
เพราะเพราะพี่อาร์ตบอกว่าให้รอก่อนพวกเราอ่ะ
เออเพราะ
แล้ว
มันรีแล้วพี่ไม่
ไอ้แข่งไก่ LK นี่ไม่ใช่เมืองนี้ใช่ปะตอบให้ชื่นใจหน่อย
เบคอน
โอเค
เบคอนแล้วเบคอน
ปุ๊บลงดาวเทา
เบคอนเขาบอกอุ้มศพออกได้เนี่ยเล่นเหมือนคล้ายๆฟตาทาวปะ
ใช่ใช่มันสตาร์เลยพี่เบคอนไม่ไม่เล่นง่ายเลย
ครับ เรื่องเรื่องเรื่องห่อศพผิดนะครับ
ครับ
ทางทางทีมงานลงมติแล้วครับ จะโดนแค่หักหนึ่งแต้มนะครับ จะเป็นในฝั่งของ FAM ได้หนึ่งแต้ม ก็คือแต้มที่โดนหักไปจะเป็นแต้มนั้นครับ
โอเคครับ
ครับเดี๋ยวผมไปแจ้งฝั่งนู้นก่อนประมาณนี้ครับ
แล้วแล้วแล้วขอถามแล้วแล้วฝั่งฝั่งของเขาก็ก็โดนเหมือนกันใช่ไหมครับ เรื่องเรื่องรถ
ไม่หรอกถ้าได้หนึ่งแต้มเราก็ก็ก็ชนะเหมือนเดิม
ชนะเหมือนเดิมไม่เป็นไรหรอก
ไม่
อ๋อโอเค
ชนะครับ
ไม่ไม่
ทางสไตล์ชนะ
โอเคครับ
เรื่องรถบัสว่ากันอีก
ขอนั้นขอโทษด้วยนะครับฝากบอกด้วยครับนั่นก็น่าเคลียร์นั้นเราก็น่าจะจบละ
โฟกัสพรุ่ง
ตอมอนี้ก็ได้ตอมอนี้ก็ได้ตอมอนี้ก็ได้
ต
พี่ผมยังไม่มี whitelist เลยอะของเบคอน
ไม่คือพวกนี้เล่นต่อเลยเหรอ
ใช่ใช่พรุ่งนี้แข่งต่อ
ไม่ได้แข่งที่นี่ใช่ปะ
ใช่ครับ
เบคอนพี่เบคอน
ซ่อมเมืองหรือเปล่า
ทำทำดีมากครับทุกคน
นัวกันไปเลยนัวกันไปเลยมาไหวเฮียมา
เฮ้ยเตรียมตัวพรุ่งนี้นะเว้ยเตรียมตัวพรุ่งนี้นะเว้ยพรุ่งนี้ยังยังยังไม่หมดนะ
เฮ้ยเอเอ็มดีไปไปเข้าเข้าเมืองหลักเลยนะ เข้าเมืองหลักเลยนะ
โอเคพี่โอเคครับเข้าไปทำอะไรพี่
ผมยังไม่มี whitelist เบคอนเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยมึงรู้เยอะน้อยบุริน
นี่แหละ
ท่านพี่จะไปล่ำไหมเนี่ย
เอ็มดีมันเลื้อนจริงๆนะเว้ยมันมันอยู่ที่ไหนมันก็เป็นแบบเสน่ห์เนาะแทงกันเล่นแทงอะไรอย่างเงี้ยแบบมุลุตุมเปาะอะไรตอมบุอะไรตอดงอมอะไรไม่ได้งอม